คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับทำไมคนที่ส่งมาตรา สามสิบสาม พอออกจากงานมาส่งมาตรา สามสิบเก้า ถึงได้รับบำนาญน้อยนะครับ วันนี้ผมไขคำตอบกันเพราะหลายท่านนะครับก็สงสัยในข้อนี้นะครับ มีเคยเปรยๆและพูดไว้แล้วนะครับในบางคลิปวิดีโอ แต่เดี๋ยววันนี้อ่ะมาตอบคำถามกับทางบ้าน ทำไมคนที่ส่งมาตรา สามสิบสาม พอออกจากงานมาส่งมาตรา สามสิบเก้า ถึงได้เงินคืน น้อยคะ ทั้งๆที่ส่งมาตรา สามสิบสาม เงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราควรส่งมาตราอะไรดีที่สุดคะ เมื่อเราออกจากงานนะครับ ให้มองอย่างนี้นะครับ จะได้รับบำนาญน้อยนะครับ ก็ต่อเมื่อในช่วง ห้า ปีสุดท้ายของการเป็นผู้ประกันตนของคุณน่ะนะครับ ไปส่งมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะด้วยกรณีชราภาพเนี่ยนะครับ เขาจะให้ เขาจะให้เงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ ซึ่งถ้าจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือจ่ายมากกว่า สิบห้า ปีเนี่ยนะครับ ก็จะปรับเพิ่มอีกอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ ก็คือยิ่งจ่ายเพิ่มก็ยิ่งได้รับบำนาญที่เยอะขึ้น แต่ เนี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง นะครับ สำคัญมาก ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ สมมุตินะครับ คุณทำงานมาตรา สามสิบสาม มาตลอดเลย ทำงานเอกชนมา จนอายุ ห้าสิบ คุณออก จาก เอกชนนะครับ แล้วคุณไปเข้ามาตรา สามสิบเก้า นะครับ ในช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับ พอ ห้าสิบห้า เนี่ย คุณจะได้รับบำนาญแล้ว ช่วง ห้า ปีสุดท้ายเนี่ยสำคัญนะครับ คุณดันไปเข้ามาตรา สามสิบเก้า ซึ่งมาตรา สามสิบเก้า เดี๋ยวให้ดูนะครับ มาตรา สามสิบเก้า ใช้เงินสมทบ นะครับ ใช้ฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ เท่ากันทุกคนเลยในมาตรา สามสิบเก้า มาตราส่ง ผู้ประกันตนส่งตัวเองอะนะครับ สี่พันแปดร้อย บาท ประกันสังคมบอกว่าไงนะครับ บอกว่าใช้ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นะครับ ในการเป็นฐานในการคำนวณ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ และถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะ จะได้รับนะครับ เพิ่มอีก หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ในทุกๆ สิบสอง เดือน หมายความว่า ถ้าในช่วงห้าปีสุดท้ายนะครับของการเป็นผู้ประกันตนคุณไปส่งมาตราสามสิบเก้าซึ่งเขาใช้ฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ย ในขณะที่มาตราสามสิบสามฐานเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มันต่างกันแล้วด้วยฐานเงินเดือนในการ ฐานเงินเดือนหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยต่างกันมันมีผล ในการได้รับบำนาญที่ต่างกัน นะครับผมถึงบอกว่า มาตราสามสิบเก้าเนี่ยช่วงสุดท้ายของการเป็นผู้ประกันตนสำคัญแต่ถ้าเกิด คุณอายุไม่มากนะครับ อยู่ในมาตราสามสิบสามปั๊บแล้วคุณลาออกอาจจะอยากจะไปค้นหาตัวเองนะครับ ไปทำงานอิสระนะครับแล้วส่งมาตราสามสิบเก้าด้วย อาจจะช่วงอายุสามสิบนะครับลาออกปุ๊บส่งมาตราสามสิบเก้าสักห้าปี นะครับแล้วเกิดเฮ้ยไม่ชอบ ไม่ใช่มันไม่ใช่ทางที่ใช่นะครับกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามตอนอายุสามสิบห้า ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงอายุที่ ยังไม่ ยังไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนใน ช่วงอายุห้าสิบห้ามันมีโอกาสที่คุณจะไปเข้ามาตราสามสามเก้าได้อยู่ นะครับแต่ช่วง ที่ผมกำลังจะสื่อคือช่วง อายุ นะครับสุดท้าย นะครับช่วงห้าสิบ ช่วง ใกล้ๆจะห้าสิบห้าเนี่ยนะครับสำคัญมาก ถ้าอยากได้รับบำนาญนะครับ ที่สูง นะครับก็ ช่วง วาระห้าสิบ ช่วงท้ายๆไม่ควรส่งมาตราสามสิบเก้า นะครับอันนี้แนะนำ ถ้าอยากได้ เงินบำนาญนะครับที่เป็นก้อนใหญ่ เงินบำนาญเยอะขึ้นนะครับ เพราะสามสิบเก้าใช้ฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับในการคำนวณ นะครับ นะ ใช้ในการคำนวณเห็นไหม ถ้าคุณใช้ฐานเงินเดือนนะครับ มาตราสามสิบสามเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดสารเงินเดือนลิมิตสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเห็นไหมครับ คุณส่งแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเป๊ะคุณได้ สามพัน บาท ส่งเกินกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการคำนวณนะครับว่าจะได้เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมถ้าส่งมากกว่านั้น ส่งสามสิบห้าปีได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ในขณะที่มาตราสามสิบเก้าเดี๋ยวผมเฉลี่ยให้ดูนะครับ นี่ เอาง่ายๆว่าส่งเท่ากันสมมุตินะส่งมายี่สิบปีเท่ากันเลย สิบห้าปีแรกนะครับอย่างที่คุณบอกเลยสิบห้าปีแรกคุณส่งมาตราสามสิบสาม แต่ห้าปีสุดท้ายคุณดันไปส่งในส่วนของมาตรา มาตรา สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งใช้ฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยคือ สี่พันแปดร้อย บาทแน่นอน หกสิบ เดือนเฉลี่ยสุดท้ายนะครับ คุณก็จะได้รับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท ส่วน คนที่ส่งมาตรา สามสิบสาม มาตลอดนะครับ ก็จะได้รับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เห็นไหมครับ ส่วนต่างแตกต่างกันเลย เพราะช่วง ห้า ปีสุดท้ายมันสำคัญไงครับ หลายท่านบอก เอ้ย แล้วอย่างนี้ทำไงนะครับ มาตอบคำถาม อันนี้เดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึง ย้อนไปย้อนมานิดนึงนะครับ มาตอบคำถามว่าแล้วเราควรส่งมาตราไหนดีสุดนะครับ ถ้าให้ผมแนะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะ จะปรับใช้หรือยังไงก็ลองคิดดูเอานะครับ เป็นเอาเอาคำพูดดีกว่า ไม่ได้คำแนะนำอ่ะ พูดคุยกันดีกว่านะครับ ในช่วงอย่างเช่นเราอายุ ห้าสิบ เกิด ห้าสิบ เราต้องตกงานกระทันหัน แล้วคิดว่าเฮ้ย เอ้ย พอละ เกษียณพอละ ห้าสิบ พอละ คงไม่ทำงานต่อละ เหนื่อย มันยังมีเวลาอีก ห้า ปีใช่ไหมครับ ที่คุณจะได้รับ บำนาญจากประกันสังคม พอผมอายุ ห้าสิบ ปุ๊บ ผมตกงาน หรือผมลาออกจากงานเอง ผมเบื่องานแล้ว สิ่งที่ผมจะทำเนี่ย ก็คือ ไม่ส่งมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็ไม่ส่งมาตราอะไรเลยนะครับ ผมก็จะใช้ไปใช้สิทธิ์ ในส่วนอื่น อย่างเช่นสิทธิ์ประกันชีวิตถ้าเรามีนะครับ สิทธิ์ประกันสุขภาพถ้าเรามี หรือสิทธิ์บัตรทอง นะครับ แทน คือมันได้อย่างเสียอย่าง อย่างนี้ก่อน บางท่านที่ตั้งใจจะส่งมาตรา สามสิบเก้า ไม่ได้อยากได้บำนาญอะไรมากหรอกนะครับ แต่อยากได้สิทธิประโยชน์ในส่วนของสุขภาพ อันนั้นก็ มันก็ตรงตามตัวเขาแล้ว เขาอยากได้สิทธิในในด้านนั้นนะครับ มันก็เป็นผลประโยชน์แล้วก็ได้ตามตัวเขานะ ไม่ไม่ไม่มีผิดไม่มีถูก นะครับ แต่ถ้าสมมุติผมอยากได้บำนาญที่มากขึ้น ผมก็ไม่ส่ง สามสิบเก้า นะครับ ในช่วง ห้า ปีสุดท้าย ถามว่าแล้วไม่ส่งแล้วมันเคว้งคว้างแล้วเป็นไรไหม ไม่เป็นไรครับ เพราะประกันสังคมอ่ะเขาจะยึด หกสิบ เดือนเฉลี่ยสุดท้ายนะครับ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เพราะว่าพอเราเลิกส่งมาตรา สามสิบสาม อ่ะ สิทธิ์ความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยนะครับ มาตรา สามสิบสาม สิ้นสุดลงแล้ว สิ้นสุดลงตั้งแต่ที่เรา เลิกส่ง นะครับ แต่ยังมีสิทธิ์ ในส่วนของการรักษาพยาบาลอยู่ประมาณหกเดือน นะครับที่เราสามารถหาได้โดยไม่จำเป็นจะต้องส่งมาตราสามสิบสามใช้ ตัวนี้ได้นะครับ คือสิทธิ์มันยังยืดให้ประมาณหกเดือนหลังจากที่เราออกจากงาน หรือเราไม่ได้ส่งประกันสังคมมาตราสามสิบสามเนี่ย นะครับคือออกจากงานมันก็ไม่ได้ส่งมาตราสามสิบสามอยู่แล้ว นะครับ เพราะนั้นเมื่อสิทธิ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเราไม่ได้ต่อมาตราไหนเลย มันก็จะคงอยู่ที่มาตราสามสิบสาม พออายุครบห้าสิบห้า เขาก็เอาหกสิบเดือนสุดท้ายหกสิบเดือนเฉลี่ยนะครับ เงินสมทบหกสิบเดือนเฉลี่ยสุดท้าย จากมาตราสามสิบสาม ที่เราลาออกเมื่ออายุห้าสิบเนี่ยแหละมาคำนวณนะครับ คุณก็ได้ ในส่วนของ บำนาญตามที่คุณต้องการแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมจะทำนะ นะครับที่ผมจะทำ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าบางท่านเนี่ยอยากได้สิทธิประโยชน์ของพวก ในส่วนของสิทธิอื่นๆในมาตราสามสิบเก้า เขาก็สมัครมาตราสามสิบเก้าซึ่งไม่ผิดถ้าเขาต้องการอยากได้สิทธิอื่นๆที่ไม่ใช่บำนาญ อ่านะแต่ถ้าเรา โฟกัสกันที่บำนาญนะครับ มันต่างกันมากนะครับถ้าเกิดห้าปีสุดท้ายนะครับ ของความเป็นผู้ประกันตนนะครับ ห้าปีสุดท้ายหรือหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวชี้ชะตาเพราะว่าเพราะว่ามันจะเอามาเป็นการคำนวณตัวนี้นะครับ การคำนวณตัวนี้นะ ส่วนไอ้ที่ส่งมามันไม่ได้ถึงขั้นหายไปเลยเพราะว่ามันถูก นำมาใช้นะครับใน ส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ ในการคำนวณเปอร์เซ็นต์เพิ่มตรงนี้ นะครับแต่มันก็ไม่เยอะเท่ากับตัวคูณตรงนี้ไงนะครับ ให้บอกก่อนมันไม่ได้เยอะเข้าตัวคูณตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ถ้าห้าเพราะนั้นห้าปีสุดท้ายของความเป็นผู้กันตน สำคัญมาก สำคัญมากตอนนี้เขายืดอายุส่งประกันสังคมได้หกสิบปี นะครับหกสิบปี เพื่อเพื่อให้หลายท่านที่ยังมีไฟอยู่นะครับในการทำงานแล้วก็ได้เป็นการขยายเวลาเก็บ สะสมเงินบำนาญ นะครับเอาเราเรามาดูตารางอย่าง นะครับมาดูตารางถ้าเกิดส่งมาตราสามสิบเก้านะครับ ใช้ สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ยนะครับในการคำนวณเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ส่วนมาตราสามสิบสาม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเงินสมทบสูงสุดนะอันนี้เงินสมทบสูงสุดผมพูดถึงเงินสมทบสูงสุด เห็นไหมความแตกต่างแตกต่างกันมากเลย แตกต่างเกือบสามเท่าอ่ะ นะครับประมาณสามเท่า นี่ แตกต่างกันมากเลยนะครับ ผมจึงย้ำเสมอว่าถ้าใครอยากได้บำนาญนะในสิทธิ์ของบำนาญที่มากนะครับช่วงห้าปีสุดท้าย สำคัญมากนะครับห้าปีสุดท้ายสำคัญมาก เพราะประกันสังคมเนี่ยนะครับ ยึดตัวนี้นะครับอ่านตามได้เลยนะครับ เงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิต ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย นะครับหกสิบเดือนสุดท้ายซึ่งเขาไม่ได้ระบุว่าไอ้ค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเอาเฉพาะมาตราสามสิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ย ใช้ได้ทั้งของมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้าขึ้นอยู่กับว่าไอ้สุดท้ายของคุณน่ะนะครับ ส่งอะไรมา แต่ถ้าใครส่งอย่างละครึ่งอย่างเช่นดันเผลอไปส่งมาตราสามสิบเก้าประมาณสองปี นะครับเขาก็จะเอาหกสิบเดือนสุดท้ายเนี่ยมาบวกกัน ทั้งในส่วนของไอ้สามปีแรกที่ส่งมาตราสามสิบสามกับสองปีสุดท้ายที่ส่งมาตราสามสิบเก้าเอามารวมกันแล้วก็หารเฉลี่ยนะครับ ว่าเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายของคุณได้รับ เงิน เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เพื่อเอาเงินตัวนั้นไปไปคำนวณ นะ นะครับ เพราะนั้นมาตราสามสิบเก้าส่งได้ ไม่ผิดนะ มาตราสามสิบเก้าส่งได้ไม่ผิดนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณเพราะมาตราสามสิบเก้ามันมีในส่วนของกรณีเจ็บป่วยนะครับกรณีคลอดบุตรสิทธิประโยชน์ทุพพลภาพก็ยังคงมีกรณีเสียชีวิตหรือกรณีสงเคราะห์บุตรหรือกรณีชราภาพ นะครับมันมันยังมี สิทธิประโยชน์ความคุ้มครองอยู่ ซึ่งหลายท่านเองก็อยากได้สิทธิประโยชน์นี้มากกว่าตัวเงินบำนาญ แต่หลายท่านเช่นกันก็อยากได้เงินบำนาญมากกว่า เพราะนั้นถ้าอยากได้เงินบำนาญมากกว่านะครับอย่างที่ผมพูดเกินไปนะครับเกินซ้ำเนี่ยวนมา วนมาพูดซ้ำอีกแล้วนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปว่า อยากได้บำนาญมากกว่า ช่วงห้าปีสุดท้ายสำคัญ นะครับแต่ถ้าเป็นช่วง ต้นๆนะครับของการทำงานไม่เป็นไร อาจจะไปลองฟรีแลนซ์นะครับส่งมาตราสามสิบเก้าไม่มีผลไม่เป็นไร นะครับเพราะมันเป็นช่วงแรกๆ พอคุณส่งเกินเนี่ย ส่งเกินสิบห้าปีไปปุ๊บ ส่งเกินสิบห้าปีส่งเกินยี่สิบปี ส่งเกิน ยี่สิบปีปุ๊บเนี่ย ไอ้ช่วงแรกๆมันเป็นแค่การเงินส่วนต่าง เงินส่วนต่างเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เป็นไร มาตราสามสิบเก้าถ้าช่วงแรกๆคุณส่งมาไม่เป็นไรไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแต่ช่วงห้าปีสุดท้ายสำคัญ นะครับช่วงห้าปีสุดท้ายสำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นหวังว่าจะตอบคำถามนะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับ ผมเข้าใจ ว่าเอ้ยมันก็ดูไม่ค่อยแฟร์อะไรอย่างนั้นนะครับแต่ให้มองอย่างนี้ ผมมองว่าที่ประกันสังคมเอาหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยเพราะมองว่าช่วงหกสิบเดือนสุดท้าย คงเป็นช่วงที่ บางท่านเนี่ย เลื่อนขั้น หรือได้รับเงินเดือนที่เยอะพอสมควรเขาเลยพยายามเอา หกสิบเดือนสุดท้าย ของความเป็นผู้ประกันตนเนี่ย มาคิดเพราะมันเป็นช่วงที่อาจจะเป็นจุดพีคบางท่านเริ่มจาก หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน ไปพีคสุด นะครับช่วง ปลายปลายอายุ ก็คงได้รับเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไป นะครับเพราะก็มองว่าไอ้ตัวคูณเฉลี่ยคงจะได้เยอะแหละนะครับ นะแต่บางท่าน ออกจากประกันสังคมก่อน แล้วก็ไปส่งมาตราสามสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะเพราะฉะนั้น ถ้าอยากได้บำนาญ ออกมาแล้วแล้วไม่กะจะกลับเข้าไปทำงานในมาตราสามสิบสามก็ ไม่ต้องส่ง ใช้สิทธิประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะประกันประกันชีวิตของเรา หรือในส่วนประกันสุขภาพ หรือในส่วนของบัตรทอง นะครับใช้ได้ นะครับใช้ได้ นะหวังว่าคลิปนี้จะตอบคำถามนะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับ